อร่อยปะ อร่อย <laughs> ของโปรดใช่ปะชอบมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สาก็จะพามาทานอาหารร้านไทยค่ะ ร้านอาหารจะอยู่ในตัวเมืองนะคะ ก็ไม่ไกลจากสถานีรถบัสเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต่อจากคลิปที่ Boxing Day นะคะ หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งกันมาเนาะ ก็เริ่มหิวกันค่ะ ก็เลยชวนป้าอ้อยเนาะกับลูกสาวค่ะ ว่าไปทานอาหารที่ไหนดี ก็ตกลงกันได้ว่าต้องไปทานอาหารร้านไทยค่ะ พอมาถึงร้านอาหารไทยนะคะ ก็ต้องสั่งเมนูเครื่องดื่มก่อนค่ะ เพราะวันนี้อากาศร้อนมากค่ะ ร้อนถึง 43 องศาเลยค่ะ อร่อยปะ อร่อย <laughs> ของโปรดใช่ปะ ชอบมาก มีแต่เมนูน่ากิน หนูก็รอไปก่อนลูก กว่าจะได้กิน ดูดไปก่อน
อ่าค่ะ
ใจจดใจจ่อกับเมนู
<laughs> จอเมนูเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษอ่าน <laughs> กำลังสะกดอยู่
ไม่มันเราหาไงนะมันมีมันตัวเล็กไงเมื่อก่อนเราหาไม่เจอมันอยู่ตรงไหนว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีตัวเล็กเออมีตัวเล็ก
เครื่องดื่มที่ลูกสาวชอบนะคะ ก็คือชาไทยค่ะ ไปที่ไหนนะคะ นางก็จะสั่งแต่ชาไทยค่ะ เป็นของที่นางชอบมาก ส่วนแม่กับป้านะคะ ก็สั่งผัดไทยนะคะ ข้าวเหนียว ส้มตำ และก็ไก่ย่างค่ะ อาหารบ้านเราเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วค่ะ พออาหารเสิร์ฟมาถึงโต๊ะนะคะ ไม่พลาดค่ะ รีบลงมือเลยค่ะ เพราะว่าหิวมากค่ะ เมนูแต่ละเมนูนี่อร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ ผัดไทยเนี่ยนะคะ ทางร้านให้เยอะมากค่ะ จานใหญ่ 2 คนนี่บอกเลยว่ากินแทบไม่หมดค่ะ ส่วนลูกสาวนะคะ นางก็กินแต่ไก่ย่างกับข้าวเหนียวค่ะ นางชอบมากค่ะ และแล้วนะคะ ก็ทานกันหมดค่ะ บอกเลยว่าอาหารนี้อร่อยมากเลยค่ะ มาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ ข้างในร้านนะคะ ก็ตกแต่งได้สวยงามมากค่ะ เวลานั่งทานอาหารนี้เหมือนเราอยู่ที่เมืองไทยเลยค่ะ และอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ลูกสาวชอบค่ะ ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ นางอยากสั่งตั้งแต่เข้ามาในร้านแล้วค่ะ นางเห็นเมนูปุ๊บเนี่ยอยากจะกินเลยค่ะ ทานอาหารเสร็จนะคะ ก็จ่ายตังค์กันค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ พอเดินผ่านร้านเกมนะคะ ลูกสาวนางก็อยากจะมาเล่นค่ะ คุณแม่กับป้าก็เลยพาแวะดูหน่อยค่ะ
ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินเอาไป <laughs> Come on.
ลูกสาวนะคะ นางก็ไม่มีเพื่อนเล่นค่ะ เราก็ต้องจัดให้ก่อนค่ะ จัดให้ป้าอ้อยเล่นกับลูกสาวก่อนค่ะ ส่วนแม่นะคะ รอทีหลังค่ะ งานนี้นะคะ เป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนให้ลูกสาวค่ะ สนุกกันเลยล่ะค่ะทีนี้ ถึงที่แม่กับลูกนะคะ เล่นกันแบบว่าต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยล่ะค่ะ สาก็ไม่ยอมค่ะ ลูกสาวก็ไม่ยอมค่ะ สนุกมากเลยนะคะ หลังจากคุณแม่เล่นเหนื่อยนะคะ คุณแม่ก็ส่งป้าอ้อยไปเล่นเป็นเพื่อนลูกต่อค่ะ เราต้องสับเปลี่ยนกันค่ะ งานนี้นะคะ สาบอกได้เลยว่าทั้งเหนื่อยทั้งสนุกค่ะ ได้ออกกำลังกายกับลูกสาวด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ